ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย เครื่องหนีบผมไร้สายเลอซาชา
เอาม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 าหิวหิว
นั่งรอกันอยู่แล้วห้องครัวอุ้ยตีบทแตก
หนูมีตู้เย็นใหม่ด้วยนะ
หิว อู้ตาย
นี่ไง
ใหม่หนู
เอออันนี้เด็ดสุดดีสุด
เออ
<laughs> แม่หนูชอบทำกับข้าวค่ะแล้วก็ตู้เย็นคือตอนแรกอะว่าจะซื้ออยู่แล้วแต่ว่าดีเลย
เออ อืม
คือทางรายการให้มาขอบคุณค่ะ
มันก็จะบอกว่าที่เขาเตรียมเอาไว้แบบนี้คือเขาเตรียมไว้ต้อนรับพวกเราชาวตีท้ายครัวนะเออแต่พี่จะบอกว่าไม่ต้องห่วงว่าของจะอัดแน่นแบบไม่พอแช่
เออ ฮะ ฮะ
อืม
นี่แค่กดปุ่มปรับโหมดแค่นี้นะครับความเย็นของช่องฟรีซจะปรับเป็นช่องแช่เย็นปกติเลยย้ายของมาแช่ช่องนี้ได้อีกเพียบ
อ้าววันนี้ได้ข่าวจะโชว์ฝีมือ
ไหนละส้มตำ
คุณอยากจะกินส้มตำใช่ไหม
ใช่
อ้าวคุณอาร์ตเชิญเข้าครัวฮะ
ป่ะ ไหนอะคุณแม่อยู่ไหนอะคุณแม่
ล้างมือ
นี่ไงสวัสดีครับคุณแม่คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ
ดีค่ะ กำลังทำกับข้าวลาบค่ะ
ทำกับข้าวทำลาบ
ค่ะ
อุ้ยแม่ทำลาบอร่อย
มีส้มตำไหมฮะ
มีค่ะ
อยากจะได้ส้มตำมาก
ส้มตำอยู่ทางนี้ค่ะ
อ๋อคุณแม่เตรียมไว้ตรงนี้
ค่ะ
คุณแม่บางนี้นี่ผมมีสองคนจะจะให้ให้คุณแม่ดู คุณครับ
ครับ
สวัสดี
คุณแม่มาครับ
คุณแม่สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
แม่อายุเท่าไหร่แม่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เออ ไปคุยกันหน่อยคุณแม่คุยกันหน่อยเร็ว
แม่สวัสดีฮะ
ระหว่าง ระหว่างที่
สวัสดีค่ะ
ลำไยทำไปทำไปฮะไม่ต้องดูครับเราจะคุยกับแม่ของคุณแม่มีลูกกี่คน
มีคนเดียวค่ะ
ก็คือลำไย
มีคนเดียว
ค่ะ
อืม
แม่จริงไหมเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านหลังแรกรถคันแรกก็มาจากลูกสาวคนนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนบ้านบ้านบ้านอยู่กันยังไงอะ
อยู่ห้องเช่าค่ะ
อยู่ห้องเช่า
อยู่ห้องเช่า
ค่ะเช่า
แล้วพ่อเหรอแม่
อ๋อพ่อเขาก็อยู่ยโสค่ะ
อ๋อพ่ออยู่ต่างจังหวัดแต่แม่กับลูกสาวนี่คืออยู่ห้องเช่า
อ๋อ
ค่ะ
เช่าห้องกันมาตลอดกี่ปี
อ๋อสิบกว่าปีค่ะตั้งแต่มามา
อืม
แรกๆเลยตั้งแต่พา ยายพามาขายของแรกๆค่ะ
ที่กรุงเทพ อ๋อ
ก็เช่าเช่ามาตลอดค่ะ
ตอนลำบากนี่ลำบากกันขนาดไหนแม่
อ๋อ
เออ
ลำบากมากเลยคือแบบว่าคือเดินเดินขายของอะค่ะขายลูกอม
เออ
พาพากะยายยายแก่ๆค่ะที่ที่ที่เพิ่งเสีย
โถเออเออเออ ขายลูกอมแบบ
ค่ะขายถั่วใช่ค่ะถั่วคั่วแล้วก็ลูกอมอะไรเงี้ยก็ฝนตกแดดออกก็เดินไปด้วยกัน
ถุงห้าบาท ไม่มีงั้นไม่มีตังค์กินข้าว
ค่ะ
เดินไปกันสัก
ตอนนั้นขายตรงไหนบ้างแม่จำได้ไหม
ขายแถวปิ่นเกล้าแถวแถวเอ่อ
ร้านข้าวต้มอะไรเงี้ยเหรอแม่
ใช่ค่ะอะไรเงี้ยค่ะ
เดินนานไหมอย่างนั้นเดินขายลูกอมอย่างนั้นอยู่นานไหม
หลายปีไหม
หลายหลายปีค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ลำไย
หลายปี
ยังอยู่อนุบาลหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อนุบาลหนึ่ง แกไปพาเดิน
เออ ได้วันหนึ่งเท่าไหร่แม่
แล้ว เออก็ประมาณห้าหกร้อยตอนนั้นที่หักที่ที่หักกำไรออกแล้วอะนะ
อ๋อ แต่ใช้
หักกำไรแล้วหักทุน
หักต้นทุน
เออหักหักทุนออกแล้วอะค่ะ
เออ
แต่ห้าร้อยเนี่ยเลี้ยงกันทั้งหมดสามชีวิตข้าวสามมื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็
บ้านก็ต้องเช่า
ค่ะใช่ใช่แล้ว
ข้าวก็ต้องซื้อ
ใช่แล้วลำไยก็ต้องไปโรงเรียน
ลูกสาวอ่ะ ถามจริงๆกว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยร้องไห้กันมากี่ครั้งแล้ว
คือก็ร้องแบบบางทีมัน มันก็ก็ท้อเหมือนกันเวลาไปอย่างนี้เวลาเหมือนเวลาไปขายของอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่มีโทรทัศน์ดูก็ก็ลำไยเขาก็ไปไปยืนดูโทรทัศน์ที่หน้าหน้าร้านที่เราไปไอเนี่ยแล้วเขาก็ไล่
เขาไล่ไม่ให้ดูทีวีก็คือไปขายของแล้วไปเห็นทีวี
ไม่ให้มายืน มายืนดูแล้วเขาไล่เอา
วันนี้กลับไปร้านนั้นหนึ่งยังไอ้ไม่ไล่
ไม่ได้กลับ
ผมพาไปไหมมันยังอยู่ไหม
ซื้อทีวีไปป่าร้าน
เออเอาไหม เอาไหม
เขาคงไม่รู้หรอกว่าเป็นลำไย
เขาไม่รู้หรอกเธอ
อืม
ใจดำมาเด็กยืนดูก็ไล่อย่างเงี้ย
เสร็จแล้วฮะ ไม่รู้อร่อยเปล่า
มาก อร่อยมากเลยอ่ะ
อะไรเหรอ
น้ำตกหมู
แล้วทุกวันนี้เงินของน้องแม่เป็นคนดูแลทั้งหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
อืมอืม
ถ้าวันหนึ่งน้องมีแฟนเหรอแม่ให้มีไหมวันนี้
มีก็แล้วแต่เขา
อยากให้เขามีแฟนยังยังเหรอยังเด็กอยู่
ค่ะทำงานก่อนก็ได้
อืม
คุณผมอยากกินน้ำที่หวานหวาน
ห่วงแต่ว่าเขา
เออเออไปไปเดี๋ยวไปทำดีกว่า
เดี๋ยวนะแม่แป๊บนึง
มาส่งมา
ไม่ได้ไปคุณไปเลยคุณไปเลยไม่ทำหวานหวานให้ผมกินหน่อย
อ่ะ โอเค
ฮะ
นี่แม่ทำเหรอ อร่อยมากนะ
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ
นี่ดูเธอจะเชื่อไหมว่าเป็น
ม้า
ดูดี
ฝีมือฉันกรรชัย
เชื่อเชื่อว่าจะมีความ
ใช่
สุดยอดเลยอ่ะ
สามารถ
เออ
ผมเอากลิ่นสละ
ผมเอากลิ่นองุ่น
อ่ะหยิบเอาอ่ะ
อ่ะ
นี่
ว้าว
เฮ้ยมีไอติมด้วยอ่ะ
มีติมด้วยอ่ะ
ถูก มันเหมาะสำหรับเมนูหน้าร้อนเนาะ
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
เออมัน
อร่อยมาก
ชื่นใจ
มันเป็นรสชาติตั้งแต่เรากินกันมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ
ดัน ใช่
จนถึงวันนี้เราเป็นวัยรุ่นแล้วยังกินได้อยู่เลยเนาะ เราเป็นวัยรุ่นแล้วไง
ไปรุ่นเนาะ
ลูกสาวประสบความสำเร็จแล้วอยากจะบอกอะไรลูกสาวบ้าง
บอกว่า <laughs> บอกว่ารักเขามากอ่าแล้ว
รักเขา
อืม
ก็ให้ดูแลตัวเองดี
อยากบอกอะไรคุณแม่ไหมวันนี้จากลำบากด้วยกันปากกัดตีนถีบด้วยกันมาจนวันนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอยากจะบอกอะไรแม่
ก็รักแม่ค่ะแล้วก็ทำงานหนักเพราะว่า เห็นครอบครัวลำบากก็อยากให้ครอบครัวสบายอะค่ะก็วันนี้ก็ให้แม่อยู่บ้านแต่ก็ ให้อาจจะเหนื่อยเก็บเก็บมีตังค์ <laughs> ไม่รู้ว่าสบายหรือว่าเหนื่อยนะเพราะว่าเลี้ยงหมา
อืม
ก็รักแม่ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณแม่เนาะแล้วก็ดีใจกับน้องลำไยด้วยที่เราได้มาอีกครั้งหนึ่งกับตีท้ายครัวครั้งที่แล้วยังไปอาศัยเขาอยู่วันนี้มีบ้านของตัวเองแล้วขอบคุณมากๆนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งหน้าขอไปบ้านที่ร้อยเอ็ดได้ไหมไม่ใช่
โนม
ๆได้
ใช่ร้อยเอ็ด
นมนม
ได้ค่ะ <laughs> ได้
นะเออนะขอไปหน่อยนะ
นม
ค่ะ
ฮะ
นม
ทำไม <laughs> น่าไปบ้านที่ร้อยเอ็ดนะ
อ่า
คุณผู้ชมเตรียมตัวนะฮะ
อ๋อแม่ดิฉันไม่เคยว่างอยู่แล้วค่ะ
โอเคนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
อ่
ับ
ขอบคุณค่ะ
า
อ่ะ
กลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่บ่ายสองโมงสิบห้าทางช่อง สามสิบสาม เอช ดี วันนี้เราไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ชุดเครื่องนอนโตโต้
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอน กดเลยกดเลยกดเลยกด